สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยของการสื่อสารอยู่นะคะ วันนี้ครูหญิงจะพาเด็กๆทำจดหมายค่ะ ซึ่งนะคะเราจะต้องทำจดหมายนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครูหญิงเองเลยนะคะ วันนี้อุปกรณ์มีไม่ยากเลยค่ะ ซองจดหมายนะคะ นี่เดี๋ยวครูหญิงจะให้เด็กๆเขียนที่อยู่นะคะ เพื่อส่งงานมาให้ครูหญิงนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมกระดาษ เอ สี่ ไว้ นะคะ แล้ววาดรูปตามครูหญิงบอกได้เลยค่ะ นี่นะคะ ภาพที่ครูหญิงจะให้วาดนะคะ ก็คือภาพนี้เลยค่ะ ตู้ไปรษณีย์หนึ่งตู้ ตู้ไปรษณีย์นะคะ จะประกอบด้วยสามเหลี่ยมข้างบนค่ะ เป็นเหมือนหลังคานะคะ แล้วตัวลงมายาวๆ นี่ มีช่องใส่จดหมาย แล้วก็มีประตูเอาไว้สำหรับแกะจดหมายออกมานะคะ แล้วก็มีที่ใส่กุญแจตรงนี้นะคะ ตามที่เราได้ไปดูกันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็วาดเด็กๆค่ะ หนึ่งรูปนะคะ เหมือนครูหญิงเลย เห็นไหมคะ ครูหญิงวาดตัวเองนะคะ แล้วก็ถือตรงนี้ค่ะ ซองจดหมายแบบนี้ นี่ ซองจดหมายแบบนี้นะคะ หนึ่งอันเพื่อจะไปหยอดตู้ไปรษณีย์ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว จะตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนชื่อเล่นตัวเอง อนุบาลสองทับเจ็ด แล้วสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพับกันค่ะ นี่ พับกันนะคะ พับกันนะคะ นี่แบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปในซองจดหมายของเราเลย นะคะ จะเป็นซองแบบยาวก็ได้ หรือว่าซองแบบสั้นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็แปะกาวให้เรียบร้อย ติดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วด้านหน้านี่นะคะ ให้ผู้ปกครองเป็นคนเขียนให้ก็ได้นะคะ เด็กๆจะเขียนว่านะคะ คุณครูมนทิราอ้างน้อย โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัวเลขนี้คุ้นๆไหมคะ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นตัวเลขที่ครูหญิงอ่านข้างตู้ไปรษณีย์สีแดงๆ จำได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อผู้ส่งก็เขียนชื่อของเด็กๆไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ก็รบกวนให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ นำไปส่งที่ไปรษณีย์ หรือว่านะคะ แฟลต อ่า อะไรอีกนะ เคอรี่นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใกล้บ้านเด็กๆนะคะ ไม่ต้องไปไกลนะคะ หรือว่าจะซื้อสแตมป์มาติดแล้วก็ไปหยอดที่ตู้ก็ได้นะคะ เพื่อให้ส่งมาถึงครูหญิงนะคะ แล้วในวันออนไลน์นะคะ ในสัปดาห์ต่อไป จดหมายของใครส่งมาถึงครูหญิงที่โรงเรียนก่อนนะคะ ครูหญิงก็จะแกะแล้วก็เปิดอ่านโชว์เพื่อนๆเลยดีไหมคะ อ่ ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นงานวันนี้นะคะ ให้ส่งจดหมายจริงๆหนึ่งฉบับค่ะนะคะ ที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นใบงานชิ้นที่สองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ เป็นใบงานที่เป็นการโยงเส้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคำสั่งเขาบอกว่าไงนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เอาละค่ะ เราจะโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ ด้วยนี่นะคะ ดูสิคะว่าอุปกรณ์ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ควรจะคู่กับอะไรนะคะ นี่อันที่หนึ่งค่ะ ภาพซองจดหมายนะคะ ที่ครูหญิงสอนไปแล้วนะคะ ควรจะคู่กับอะไรดีเนาะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ว่าภาพที่สามดีคะ นี่ ซองจดหมายก็ต้องโยงมาคู่กับคนที่ส่งจดหมายใช่ไหมคะ นี่ไงกับตู้ไปรษณีย์ ต่อไปค่ะ โทรศัพท์บ้าน นี่ โทรศัพท์บ้านเป็นภาพไหนนะ หนึ่ง สอง หรือสามคะ อ่า ก็โยงเส้นนะคะ ต่อไปค่ะ โทรทัศน์หรือว่าทีวีนั่นเองค่ะ เด็กๆจะโยงไปคู่กับภาพไหนคะ หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ โยงให้ถูกต้องแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เขียนชื่อแล้วก็สัญลักษณ์ของตัวเอง ถ่ายรูปคู่กับผลงานชิ้นนี้มาอีกหนึ่งรูปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูหญิงฝากไว้สองงานนะคะ งานที่หนึ่งส่งจดหมายจริงๆให้คุณครูนะคะ งานที่สองทำใบงานชิ้นนี้นะคะ
เอาละค่ะ วันนี้ครูหญิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ